สรุปผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามตัวชี้วัด 14 ตัวชี้วัด
นางสาวสุภาพร วันโสภา เขตพื้นที่รับผิดชอบ กศน.ตำบลกระออม ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลกระออมมีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบลในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล กศน.ตำบลมีการรวบรวมศึกษาข้อมูลระดับตำบลและข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดทำแผน มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาและความจำเป็น มีการจัดทำแผนที่สอดคล้องกับนโยบาย นำไปสู่การปฏิบัติและการดำเนินการตามที่กำหนด
ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานตามโครงการปฏิบัติงานประจำปี และคำรับรองปฏิบัติราชการผ่านฐานข้อมูล DMIS
ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่าคะแนนผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลกระออม คิดเป็นร้อยละ 77.50 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาตำบลกระออม 70 คน มาสอบ 48 คน คิดเป็นร้อยละ 71.25 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 60.73 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตรกิจกรรมในการจัดการศึกษาต่อเนื่องเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำความรู้ไปใช้ มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อเทียบกับเป้าหมายผลการดำเนินงานเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีจำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าประชุมและจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนตามนโยบายเร่งด่วน จำนวนตามนโยบายเร่งด่วนและโครงการที่สำคัญประจำปี เช่น โครงการกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับผู้พิการและด้อยโอกาส โครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด
ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice โครงการเสริมสร้างทักษะกระบวนการเรียนรู้ผ่านสมาร์ทโฟนด้วยระบบอะตอมแอปพลิเคชัน
การจัดกระบวนการเรียนรู้ผ่านสมาร์ทโฟนด้วยระบบอะตอมแอปพลิเคชัน โดยนายณัฐกิจ ทุมพา ผอ.กศน.อำเภอสำโรงทาบ ได้นำพาคณะครู จัดทำแผนและศึกษากระบวนการเรียนรู้ส่งเสริมแอปพลิเคชัน โดยมีการนำตัวการ์ตูนแอนิเมชันเพื่อให้นักเรียนมีความสนใจมากขึ้น ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สูงขึ้น
ได้รับมอบหมายตามที่ผู้อำนวยการเป็นผู้กำหนดและดำเนินงานบรรลุผลสำเร็จ
ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ